โอเคกันด้วยนะฮะทุกคนก็ กราบสวัสดีชาวบักคีโมใหญ่ทั้งหลายกันด้วยนะฮะทุกคนก็ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว TTNO1 นะฮะนั่นๆ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำคลิปไร้สาระอีกแล้วฮะนั่นๆ กับ Reaction Godzilla เหมือนเดิมฮะนั่นๆ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง TTNO1 กันด้วยนะฮะนั่นๆ ไป โอ้โห เย็ด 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 เอาเรื่องว่ะ โอ้โห ดูความสูงสิ มึงคิดยังไงมึงจะไปสู้เพื่อนเนี่ย โอ้โห เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน แล้ววันนี้มึงจะกลับไปต่อสู้แล้วเหรอ เออ ไปฮะนั่นๆ ใครรอด ไป พอดีปลุกให้มันตื่นนะนั่นๆ เออ มึงจะปลุกให้มันตื่นทำไม แค่เนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะนั่นๆ เออ วัดกันที่ฝีมือนะฮะ ไม่วัดกันที่ตัว เออ ฝีมือใครเก่งคนนั้นรอด ใครกระจอกคนนั้นจบครับ ไป ฟังเสียงก็จบแล้ว เฮ้ย เรียบร้อยฮะ กูว่าแล้วมึงไม่มีปัญญาแล้ว ฟังเสียง ใครวะ โอ้โห ทำไมมันเพอร์เฟกต์ขนาดนี้วะ ไปฮะ นั่นๆ ดูกะโหลกมันสิ ดูหัวไอ้ตัวเนี้ย ดู สามเหลี่ยมเลยฮะ นั่นๆ สามเหลี่ยมจัตุรัสหรือเปล่า ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสฮะ นั่นๆ ไป ทำอะไรไม่ได้ อุ้ย ทำไมตัวนี้มันเล็กกว่านะ มันเล็กกว่าไอ้ตัวที่นอนราบพื้นนะ นั่น ทำไมมันจะตายเร็วขนาดนั้นวะ แต่มันก็พูดไม่ได้นะ นั่น วัดกันที่ฝีมือนะ ไม่ได้วัดกันที่ตัวนั่นนะ ไป ทำไมมันเปลี่ยนสีได้อะทุกคน โอ้โห อย่างกับกระป๋อมฮะ ไป เอายังไง เรียบร้อย